สำหรับช่วงนี้ไปต่อกันที่ Content Exclusive จากสำนักข่าวซินหัว ภายหลังจากที่โรคโควิด สิบเก้า ทำให้ห้างสรรพสินค้า ผู้ขายตามห้างร้านต่างๆเนี่ยไม่สามารถที่จะขายสินค้าได้ตามปกติได้ ปรากฏว่าที่ประเทศจีนก็มองหาการถ่ายทอดสดขายสินค้า การไลฟ์ขายของเนี่ยแหละครับ จะทำให้ห้างสรรพสินค้า แม้กระทั่งร้านหนังสือเนี่ยรอดพ้นจากวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ได้ครับ ในปัจจุบันการขายของผ่านการถ่ายทอดสดหรือไลฟ์สตรีม ได้กลายเป็นหนึ่งในวิธียอดนิยมไม่เพียงเฉพาะการขายของบนแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซเท่านั้น แต่ยังมีเจ้าของร้านอาหาร พนักงานร้านหนังสือ พนักงานขายในห้างสรรพสินค้า และอื่นๆอีกมากมายหันมาใช้วิธีการนี้เพื่อที่จะสร้างแรงผลักดันนะครับเข้าสู่อุตสาหกรรมการค้าปลีกดั้งเดิมให้ขึ้นไปสู่โลกออนไลน์มากขึ้น ตู้ลี่ลี่ครับ พนักงานร้านหนังสือเหยียนจี๋โหยวให้สัมภาษณ์ว่าเนื่องจากการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับทำให้ร้านหนังสือของเธอเนี่ยต้องถูกปิดมามากกว่า หนึ่ง เดือน ทำให้รายได้ของเธอนั้นกลายเป็นศูนย์ เธอและเพื่อนจึงอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่ง และเธอก็ตัดสินใจที่จะลองแนะนำหนังสือผ่านช่องทางออนไลน์ครับทำให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสได้ชมหนังสือ รวมถึงได้พบเจอหนังสือดีๆเพิ่มมากขึ้น และทำยอดขายได้มากกว่า สองพัน หยวนหรือราว แปดพันเก้าร้อย บาทจากผู้ชมกว่า แปดร้อย คน ด้านผางจงฉี เจ้าของร้านอาหารหม้อไฟนะครับ ระบุว่าเขาได้ไลฟ์สตรีมการขายของใน TikTok ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียและคลิปวิดีโอชื่อดังของจีน ทำให้คนมากมายได้เข้ามาและเห็นร้านอาหารของเขา รวมถึงเมนูเด็ดๆของเขาด้วย ด้านนายซ่งเหวย ผู้อำนวยการฝ่ายขายและออกแบบศูนย์การค้า Joy City ระบุนะครับว่าเขาได้จัดการไลฟ์สตรีมในห้างสรรพสินค้า ซึ่งทุกคนสามารถชมไลฟ์สดของเขาได้ด้วยการคลิกในแอปพลิเคชันมือถือ ถ้าหน้าจอแสดงข้อความว่าไลฟ์ ก็หมายความว่าเขากำลังจัดไลฟ์กันอยู่ และผู้คนก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปที่รูปถุงช้อปปิ้งทางด้านมุมขวาล่างของจอ เพื่อที่จะชมรายการสินค้าทั้งหมดของเขาได้ และนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศจีนที่ใช้การไลฟ์ขายของในการส่งเสริมการขายในช่วงที่มีวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า นี้ สำหรับประเทศไทยก็มีหลากหลายแพลตฟอร์มครับที่เปิดให้ผู้ขายสามารถเข้าไปขาย รวมถึงถ่ายทอดสดการขายของได้ผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆบนโทรศัพท์มือถือ ขณะที่ Facebook เองล่าสุดเมื่อช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการเปิด Facebook Shop เพื่อที่จะให้ Facebook เนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อเข้ากับผู้ขาย และผู้ขายสามารถเชื่อมต่อเข้ากับลูกค้าที่ใช้บริการแพลตฟอร์มของ Facebook ต่อได้ เรื่องนี้ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Brickinfo ที วี ดอท คอม ครับ